ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผมรายการ RAP'TUM GAMER เช่นเคย โอ้ยเย่ครับวันนี้เกม Minecraft นี่นะครับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟแนวโปเกมอนนั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เลยนะก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากใครสนใจนะครับเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟโปเกมอนนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลนะครับต่างๆนะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครที่ชอบสายโปเกมอนใน Minecraft นะครับก็ลองเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ดูนะครับอู้ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับไปสมัครที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับแล้วก็พอเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยก็ทำการล็อกอินได้เลยนะครับแค่นั้นเองนะครับโอเคพอเข้ามานะครับก็จะมาเกิดตรงนี้เลยนะเป็นจุด spawn นะครับแล้วก็ของเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะมีแค่อุปกรณ์นะครับพอเราเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมีให้เลือกตัวละครด้วยนะครับเพราะว่าพี่เลือกเป็นตัวนี้มานะครับ นี่ตัวนี้เลยนะฮะโอเค อ่าโอ้โหเสียงอะไรวะเนี่ยจ้าแม่เดอร์นะครับเมื่อกี้โอเคก็ทำการเก็บก่อนเลยนะครับ โอเคเรามาสำรวจกันนะครับว่าในจุดนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับอันนี้เป็น อ่าระบบฉายาแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ โอเคคลิกนะครับอันนี้จะมี อ่ะฉายามีมารีนะครับแล้วก็สายเมาแล้วก็มีว้าวเอ้ยเอ้ยหาวอ๋อมีห้าวมีห้าวนะครับนึกว่าหาวไอ้บ้าโอเคมีสายเมานะครับแล้วก็ห้าวนะครับอันนี้โอเคก็ตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็เป็นอ่ามารีเลยกันเนาะปึ๊บก็ได้มาแล้วนะครับก็จะมาอยู่หลังชื่อนั่นเองนะครับส่วนมีอีกไหม อืมอันนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่แลกของออนไลน์นะครับ โอเคก็เอาบัตรออนไลน์เนี่ยนะครับมาแลกเป็นรูปโปเกมอนนะครับหรือว่าสะสมนะครับแลกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของแจกฟรีนะครับก็จะมีพวกบล็อกสร้างบ้านนะครับแล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้านะครับรู้สึกว่าจะวิ่งเร็วด้วยนะ speed นะครับพอใส่ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว้าว โอเคเดี๋ยวขอทำการถอดออกก่อนเลยนะครับเมื่อกี้เรารับของฟรีเสร็จแล้วนะครับก็มาดูด้านนี้กันนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะอืมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่า welcome to นะฮะเข้าสู่เซิร์ฟโปเกมอนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคตรงกลางเราสำรวจเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวไปดูตรง shop ก่อนดีไหมอ่ะไป shop ก่อนเลยแล้วกันเนาะโอเคก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับ วิ่งเข้ามานะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีข้อความเราได้นะครับอย่างเช่นซื้อของพิมพ์ทับ shop ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องเดินมาตรงนี้ก็ได้เนาะเออดีเหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้มีที่แลกหินเมกานะครับ สวัสดีครับ โอ้ โอเค ก็จะมีอ่าหินเมกาตามนี้เลยนะครับ โอเค นี่ก็เหมือนกันนะครับที่อ่าแลกหินเมกานะครับ โอเค เคาน์เตอร์ทำไมน่ารักจังเลยนะครับ โอ้ นี่คืออ่าเครื่องคิดเงินใช่ไหมเนี่ย พนักงานเยอะจังเลยนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีคนขาย protect ด้วยนะครับ นี่เลยนะ อ่า ขนาด สิบคูณสิบ นะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็มีขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ จนถึง สามสิบคูณสามสิบ เลยทีเดียวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ เออ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้พิมพ์ทับ shop ใช่ไหม โอเค ก็ทับ shop อ่า นี่เลยนะครับ มี buy นะครับ อ่า นี่ตามนี้เลยนะครับ มี sell นะครับ อ๋อ sell ก็จะเอาของแบบมาขายได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ งำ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 อ่า เบอร์เกอร์อร่อยจังเลยนะครับ ใครเป็นสายโปเกมอนนี่แบบว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้คือเนี่ย โอ้โห ทางเข้านะครับ โอ้โห แล้วก็ด้านบนนี่ โอ้ย โอ้โห อย่างพระราชานะฮะ โอ้โห ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะครับ โอเค ถือว่าเท่เลยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับ นี่ โอเค ก็ตรงนี้จะมี x y z บอกด้วยนะครับ จะเป็นตำแหน่งอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มี Home Zone นะครับ พี พี ค่าการเล่นนะครับ แล้วก็โซนฟาร์มนะครับ สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีวาร์ปด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพี่จะวาร์ปไปได้หรือเปล่านะครับ ไปครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมี อี วี เอส นะครับ อันนี้มีเบอร์รี่นะฮะ อี วี คืออะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเอาเงินมาซื้ออะไรสักอย่างนะครับ โอเค นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ โอเค ทำไมไม่คลิกไม่ได้วะ อ่ะ คลิก คลิกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้เป็น speed นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเครื่องรักษาโปเกมอนด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็กำลังรักษาอยู่นะครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นจุด อ่า รับ quest นะครับ โอ้ ด้านหลังก็มี quest เหมือนกันนะ อันนี้เป็น quest ขวานนะครับ อ่า เป็น quest ธรรมดานะครับ เอาไว้แบบไปสร้างบงสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ได้นะครับ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแจกไอเทมออนไลน์นี่แหละนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ก็กดคลิกแล้วก็เปิดเลยนะครับ โอเค เราได้เพชรมา หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ทองแท่งอีกสองนะครับ แล้วก็เหล็กอีกสองนะครับ แล้วก็หินอีกสามนะครับ แล้วก็บัตรออนไลน์อ่ะอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดต่อมาตรงนี้นะครับ เป็นลานอะไรสักอย่างนะครับ ทำไมมีแต่เอ่อไอพวกอ้วนๆวะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่นะครับคุณผู้ชม โอเคโอ้ยเสียงแม่งดังว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคแล้วก็ข้างบนตรงนี้นะครับคือเนี่ย อ่าอะไรสักอย่างนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ได้เป็นสายโปเกมอนนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ใน spawn นะครับก็จะมีหลายจุดหลายตำแหน่งนะครับให้คุณผู้ชมเดินสำรวจกันนะครับ โอเคแล้วก็ห้องนี้คืออะไรเนี่ยเอ่อสถานพยาบาลหรือเปล่านะอ๋อ จุดเพาะไข่หรือเปล่านะครับเนี่ยเพราะว่าพี่เห็นมีตู้ไข่ด้วยนะครับ เพาะไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตกตกใจหมดเลย โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันเลยตอนนี้เราหิวง่ายจังวะ เดี๋ยวอ่ากินเบอร์เกอร์แล้วกันนะครับงำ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  โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับ สถานีพยาบาลได้เลยนะครับน่าใช่เลยนะฮะสวัสดีครับคุณพยาบาล โอเค ตอนนี้เราก็กำลังรักษาเมื่อกี้เพิ่งรักษาไปเองนะครับ ตอนนี้มีใครยืนอยู่ด้วยไหมเนี่ย อืมไม่แน่ใจน่าจะเป็น quest หรือเปล่านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะมีในส่วนของโรงยิมด้วยนะครับนี่ ใครอยากประลองก็มาลองได้นะครับตรงนี้เลย นี่อึ๊บ อ่ามาแล้วนี่ลูกชายนะครับ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ home zone กันนะครับ โอเคตอนนี้เรา warp มาอยู่ในส่วนของ home zone เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คล้ายๆโลกสร้างบ้านเลยนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบลานกว้างๆนะครับแต่ไม่ใช่นะครับก็คือคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องไปหาพื้นที่สร้างบ้านเอานะครับก็ปกติเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นตอนคืนนะครับมืดมากเลย โอ้โหน่ากลัวด้วยไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีผีออกมาตอนไหนนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับมีข้อมูล status บอกด้วยนะครับมีข้อมูลตัวละครของเรานั่นเองนะครับมี rank นะเงินในบัญชีนะครับแล้วก็ค่าความ lag นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไป สนาม พี วี พี กันนะครับ โอเคแล้วก็ warp มาแล้วนะครับโอ้โห ดูเหมือนว่าเราอยู่กันที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เมื่อกี้เราไป home zone แล้วก็ พี วี พี มาแล้วใช่ไหมต่อไปแล้วก็มาดูฝั่งนี้กันนะครับ เอ้ไม่แน่ใจว่าไปไหนกันบ้างนะครับ โอเคนี่เป็นโลกหิมะนั่นเองนะครับพี่คิดว่าอุ้ยเดี๋ยวนะอะไรข้างล่างแวบๆอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับหรือว่าพวกโปเกมอนนะครับ อันนี้มันคือต้นไม้อะไรวะเนี่ยทำไมมันแปลกๆนะครับ ตอนนี้เราเดินมาสักพักแล้วก็ยังไม่เจอพวกโปเกมอนเลยนะ เมื่อกี้เราก็วาร์ปกลับมาที่ spawn เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับบัตรออนไลน์นะครับที่เราได้รับฟรีมานะครับ เราก็เดี๋ยวนำมาแลกตรงไหนวะอ่ะตรงนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็แลกเป็นลูกโปเกมอนนะครับได้มาตั้งสามสิบสองอันนะครับปึ๊บนี่ได้มาแล้วนะครับนี่เลย ว้าว โอเคครับก็เป็นประครับสับอ่าเซิร์ฟโปเกมอนเซิร์ฟนี้นะครับก็ฝากด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมเข้ามากันได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลอ่าตัวเซิร์ฟนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับของทางเซิร์ฟนี้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับโอเคครับคลิปหน้าตามดูบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก